สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
โนนำเสนอบ้านพร้อมที่ดินให้ชมกันเช่นเคยนะคะ หลังนี้นะคะเป็นบ้านมือสองค่ะทุกท่านไม่มีคนอยู่อาศัยนะคะ ปัจจุบันปล่อยว่างไว้นะคะ บ้านแปลงนี้เนื้อที่ขนาด 216 ตารางวาค่ะ อยู่ที่บ้านไหล่ดุม ตำบลสังเม็ก อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ราคา 1,560,000 บาทค่ะ ค่าธรรมเนียมคนละครึ่งนะคะ บ้านมือสองขนาด 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 2 ห้องโถง 1 ห้องครัว มีครัวต่อเติมด้านหลังพร้อมลานซักล้างด้วยนะคะ มีพื้นที่ใช้สอยกว้างๆ จอดรถได้หลายคัน หลังนี้นะคะ บ้านหลังนี้ต้องบอกกันว่า ถึงจะเป็นบ้านมือสองสภาพค่อนข้างมีอายุ แต่ว่าโครงสร้างบ้านนี่อย่างดีเลยค่ะ แน่นหนาค่ะ พื้นปูหินอ่อนด้วยนะคะ อยู่ติดถนน2ด้านค่ะ ทำเลกลางหมู่บ้าน อยู่ใกล้ตัวอำเภอ อยู่ใกล้โรงพยาบาลค่ะ เป็นที่ดินโฉนดนะคะ 1,560,000 บาทเท่านั้น 216 ตารางวาพร้อมบ้านด้วยค่ะ ราคาสุดคุ้มกันเลยทีเดียวนะคะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดชมค่ะ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรและ ID Line ใต้คลิป นัดล่วงหน้า 1 วันนะคะ สำหรับวันนี้ JK โนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ